วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำนักข่าวซินหัวรายงานว่ารัฐบาลกัมพูชาวางแผนยื่นเสนอเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้ของมนุษยชาติ ได้แก่สงกรานต์กัมพูชากรอมา ผ้าพันคอที่ทอแบบดั้งเดิมค่ะ และประเพณีการแต่งงานแบบเขมร ส่วนอีก เจ็ด สถานที่จะได้รับการเสนอชื่อเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้ค่ะ ได้แก่อดีตเรือนจำ เอ็ม สิบสาม พิพิธภัณฑ์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตวนสเลง ศูนย์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เจืองเอ็ก วัดบันทายชมา สถานที่ตั้งของอังกอร์เบเร และพนมดาโบราณสถานภูเขาพนมอูดง ปราสาทพระขานกำปงสวาย วัดเบงเมเลีย และอุทยานเทือกเขาพนมกุเลนค่ะ โดยฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชากล่าวค่ะว่าเราจะเสนอรายชื่อเหล่านี้เป็นมรดกโลกของ Unesco เพื่อให้ทรัพย์สินทางวัฒนธรรมของบรรพบุรุษของเราได้รับการยอมรับและอนุรักษ์ในระดับสากลค่ะ